เคยเจอกันไหมครับ ข้อมูลตัวเลขกองเท่าภูเขา แล้วก็งงว่าจะเริ่มยังไงดี วันนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าจะเปลี่ยนเจ้าตัวเลขที่ดูยุ่งยุ่งๆเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจได้ยังไง จากข้อมูลดิบๆ สู่บทสรุปที่แบบ ว้าว ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากๆ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ลุยกันเลย โอเค นี่คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ เราจะไปกันทีละสเต็ปเลยนะ เริ่มจากเตรียมข้อมูลให้พร้อมซะก่อน จากนั้นค่อยมาเลือกใช้สถิติที่มันใช่ แล้วก็แปลงมันออกมาเป็นภาพให้เข้าใจง่าย ๆ พอเห็นภาพแล้วก็มาตีความกันว่ามันบอกอะไรเรา และสุดท้ายปิดจ็อบด้วยการสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้มันคมกริบไปเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย การเตรียมข้อมูลหรือที่ผมชอบเรียกว่าการปราบพยศเจ้าข้อมูลดิบของเรานี่แหละ มันคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนการเข้าครัวทำอาหารเลย ถ้าวัตถุดิบเราไม่ดี ไม่สด ไม่สะอาด ต่อให้เชฟเก่งแค่ไหน อาหารมันก็ออกมาไม่อร่อยอยู่ดีจริงไหมครับ ใช่เลย ความรู้สึกแบบโอ้โห ข้อมูลเยอะขนาดนี้จะเริ่มตรงไหนก่อนดีเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากครับ ไม่ต้องกังวลไปเลยนะ เพราะเอาจริงๆแล้วการวิเคราะห์เจ๋งๆทุกอันเนี่ย มันก็เริ่มมาจากการสางความยุ่งเหยิงตรงหน้าให้มันเข้ารูปเข้ารอยก่อนทั้งนั้นแหละครับ หัวใจของมันเลยนะ คือ สอง ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ หนึ่ง คือการจัดระเบียบข้อมูล หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า data cleaning อะนะ มันก็เหมือนการล้างผักเด็ดส่วนที่ไม่ดีทิ้งไป คือเราต้องเช็คให้ชัวร์ว่าข้อมูลของเรามันไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีตัวเลขแปลกๆปนเข้ามา พอข้อมูลเราสะอาดเอี่ยมแล้ว สอง. ค่อยมาทำความเข้าใจมัน จัดกลุ่ม จัดหมวดหมู่ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนลงมือวิเคราะห์จริงจัง และตอนที่เราทำความสะอาดข้อมูลเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องคอยสอดส่องมองหาเลยก็คือเจ้าค่าผิดปกติหรือ outlier เนี่ยแหละครับพูดง่ายๆคือข้อมูลที่มันโดดออกมาจากเพื่อนแบบสุดๆอะลองนึกภาพตามนะ สมมติเราเก็บข้อมูลรายได้ของคน ร้อย คน แล้วบังเอิญมีมหาเศรษฐีระดับโลกปนเข้ามาคนหนึ่ง แค่คนเดียวเลยนะ รายได้ของเขาจะดึงค่าเฉลี่ยของทุกคนให้พุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย จนมันไม่สะท้อนความจริงของคนอีก เก้าสิบเก้า คนที่เหลือ เห็นไหมครับ เราเลยต้องหาทางจัดการกับไอ้เจ้าตัวที่มันกระโดดออกมาแบบนี้ก่อน ไม่งั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะเล่ามันจะเพี้ยนไปเลย โอเค พอข้อมูลเราสะอาดเอี่ยมอ่องพร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเลือกเครื่องมือมาคุยกับข้อมูลของเรากันแล้วครับ ซึ่งภาษากลางที่เราจะใช้คุยกับข้อมูลเนี่ยก็คือสถิตินั่นเอง เราจะมาเริ่มกันที่เครื่องมือพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือสถิติเชิงพรรณนา หน้าที่ของมันก็เหมือนกับการเขียนบทสรุปย่อหลังปกหนังสือเล่มหนาๆครับ คือแทนที่จะต้องอ่านทั้งหมด เราดูแค่ตัวเลขสำคัญไม่กี่ตัวก็พอจะเห็นภาพรวมแล้วว่า เอ๊ะข้อมูลชุดนี้หน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะ และนี่ก็คือ ห้า เครื่องมือหลักในกล่องเครื่องมือของเราครับ ค่าเฉลี่ยหรือ mean เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยทั่วไปเลย แต่มันจะอ่อนไหวกับ outlier ที่เราคุยกันไป ซึ่งบางทีมัธยฐานหรือ median ที่เป็นค่าตรงกลางเป๊ะๆอาจจะเล่าเรื่องได้ดีกว่า ส่วนฐานนิยมหรือ mode ก็คือค่าที่เจอบ่อยที่สุดง่ายๆเลย แล้วก็ สอง ตัวสุดท้าย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกับพิสัย สอง ตัวนี้จะช่วยบอกเราว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันแน่นปึ้กหรือว่ากระจายตัวกันออกไปกว้างแค่ไหน เอาละครับ หลังจากที่เราได้ตัวเลขสำคัญสำคัญมาอยู่ในมือแล้ว มันก็ถึงเวลาเอาตัวเลขพวกนี้มาแปลงร่างกันแล้วครับ แปลงให้มันกลายเป็นภาพที่ตาเรามองเห็นปุ๊บ สมองเข้าใจปั๊บ ง่ายขึ้นเยอะเลย รู้ไหมครับว่าการเลือกกราฟหรือแผนภูมิให้ถูกเนี่ยสำคัญไม่แพ้การมีข้อมูลดีๆเลยนะ คือต่อให้ข้อมูลเราเป๊ะแค่ไหน แต่ถ้าเลือกกราฟผิดเหมือนใส่เสื้อผ้าผิดงานเลยครับ เรื่องที่อยากจะเล่ามันอาจจะผิดเพี้ยนไปเลย คนดูอาจจะเข้าใจผิดไปคนละทางเลยก็ได้ อ่ะ มาดูตัวอย่างง่าย ๆ กันเลย ถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบยอดขายของสาขากขอคอแบบนี้ ใช้แผนภูมิแท่งหรือ bar chart ชัดเจนที่สุดครับ แต่ถ้าเราอยากจะดูแนวโน้มว่ายอดขายมันโตขึ้นหรือลดลงยังไงตลอดทั้งปี แบบนี้ต้องใช้แผนภูมิเส้นหรือ line chart มันจะเล่าเรื่องของเวลาได้ดีกว่าเห็นๆเลย แล้วไม่ว่าจะเลือกใช้กราฟแบบไหนนะครับ ห้ามลืมองค์ประกอบสำคัญพวกนี้เด็ดขาดเลย มันเหมือนเป็นมารยาทของการทำกราฟที่ดีเลยนะ ต้องมีชื่อเรื่องชัดๆ บอกว่ากราฟนี้เกี่ยวกับอะไร แกนตั้งแกนนอนต้องบอกให้ครบว่าคือค่าอะไร หน่วยเป็นอะไร แล้วถ้ามีหลายเส้นหลายสี ก็ต้องมีคำอธิบายสัญลักษณ์ หรือ legend ด้วย ทั้งหมดนี้แหละครับที่จะทำให้กราฟของเราดูโปร น่าเชื่อถือ แล้วก็สื่อสารได้แบบไม่มีตกหล่น มาถึงช่วงที่สนุกที่สุดแล้วครับ ตอนนี้เรามีทั้งตัวเลข มีทั้งภาพสวยๆแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการตีความหรือพูดง่าย ๆ ก็คือ การสวมบทเป็นนักสืบ เพื่อหาความหมายที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังข้อมูลและกราฟพวกนี้ ว่าจริง ๆ แล้วมันกำลังพยายามจะบอกอะไรเรากันแน่ และนี่คือกฎเหล็กข้อเดียวเลยครับ ที่สำคัญที่สุดในการตีความคือ เราต้องย้อนกลับไปหาคำถามแรกสุดของเราเสมอว่าตอนแรกเราอยากรู้อะไร ทุกตัวเลขทุกกราฟที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันต้องเป็นเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นที่เอามาต่อกันแล้ว มันต้องตอบคำถามตั้งต้นของเราได้ นี่แหละครับคือเป้าหมาย ในสเต็ปนี้เราจะไม่ได้มองแค่ข้อมูลของเราโดดๆแล้วนะครับ แต่เราจะมองภาพให้มันกว้างขึ้น เราจะเอาสิ่งที่เราเจอเนี่ยไปเทียบกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตอนแรก เอ๊ะมันตรงกันไหม แล้วก็ลองไปเทียบกับงานวิจัยของคนอื่นๆดูซิว่าเขาเจอเหมือนเราหรือต่างจากเราไหม และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการพยายามตอบคำถามว่าทำไมทำไมผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราอาจจะต้องเอาทฤษฎีต่างๆ มาช่วยอธิบาย เพื่อให้เรื่องเล่าของเรามันลึกซึ้งขึ้น และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยอดเขาแล้วครับ มาถึงบทสรุปหรือตอนจบของเรื่องราวทั้งหมด นี่คือขั้นตอนที่เราจะรวบทุกอย่างทุกสิ่งที่เราค้นพบมา แล้วกลั่นมันออกมาให้เป็นบทสรุปที่สั้น กระชับ แต่ทรงพลังที่สุด เห็นไหมครับว่าลำดับขั้นสุดท้ายเนี่ยมันชัดเจนมากๆ คือเราเริ่มจากการวิเคราะห์ แปลผลตัวเลขกับกราฟก่อน จากนั้นก็นำไปอภิปราย คือเชื่อมโยงกับบริบทที่มันใหญ่ขึ้น และสุดท้ายก็คือสรุป คัดมาเฉพาะหมัดเด็ด เฉพาะประเด็นที่สำคัญที่สุด มาเล่าเป็นบทสรุปสุดท้ายของเรา
ผมชอบคำกล่าวนี้มากเลยครับที่เขาบอกว่า บทสรุปไม่ใช่แค่ตอนจบ แต่คือคำตอบสุดท้ายที่ข้อมูลรอคอยจะบอกเล่า มันใช่เลยนะ มันเหมือนกับว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยคือการพยายามให้เสียงกับข้อมูล เพื่อให้มันได้พูดในสิ่งที่สำคัญที่สุดออกมาด้วยตัวของมันเอง
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะการวิเคราะห์ที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันมักจะไม่ได้จบแค่บทสรุป แต่มันมักจะจุดประกายไปสู่คำถามใหม่ ๆ หรือนำไปสู่ข้อเสนอแนะดีๆ ที่เราจะเอาไปต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเอาไปวิจัยต่อ หรือเอาไปปรับใช้กับงานจริง ๆ ก็ตาม
มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมการเดินทางทั้งหมดแล้วนะครับ จากตัวเลขสู่เรื่องเล่า คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วข้อมูลกองต่อไปที่อยู่ตรงหน้า มันกำลังรอที่จะเล่าเรื่องอะไรอยู่ และเรื่องราวนั้นจะถูกค้นพบโดยใคร ถ้าไม่ใช่พวกเราล่ะครับ